สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ของอาจารย์นันท์ที่เคารพทุกท่านนะครับนี่เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับรุ่นสองปีพศสองพันห้าร้อย สิบเอ็ดนะพี่น้องครับเป็นเนื้อ ทองแดงเถื่อนนะครับ ทองแดงเปลือยหรือทองแดงเถื่อนนั่นแหละครับ สร้างน้อยนะครับเพียง สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด องค์สิบเอ็ดเหรียญนะครับ สวยงามมากเหรียญนี้เป็นเหรียญที่คมมากสวยงามมากๆนะพี่น้องที่เคารพ นำมาเป็นของขวัญปีใหม่สำหรับ เอฟ ซี โดยเฉพาะนะครับ ที่รักที่เชื่อมั่นศรัทธาแล้วก็ที่ติดตามกันมานะพี่น้อง เห็นว่าผิวต่างๆนั้นเดิมมากเลยผิวเห็นไหมครับ ผิวเดิมๆโอ้โห ที่สุดเลยนะพี่น้องนี่ครับดูลักษณะของ ใบหน้าของหลวงพ่อท่านเราจะเห็นว่ามีความ มีความสวยงามเป็นธรรมชาติมากเห็นไหมครับ ริ้วหน้าผากเส้นริ้วหน้าผากนะครับ เส้นผมดวงตา นะฮะจมูกหูต่างๆเหมือนมีชีวิตเลยนะครับคมมาก ริ้วจีวรนะฮะต้องคมแบบนี้เลย นี่ครับ ตัวหนังสือเห็นไหมครับ ต้องเป็นสันเป็นคมเป็นเหลี่ยมเป็นแท่ง นี่ครับที่ระลึก อายุนะครับแปดสิบสองปีเป็นแบบเป็นสันเป็นคมเป็นเหลี่ยมเป็นแท่ง นี่ครับ พระครูวิริยะจิตตินะฮะ หลวงปู่โต๊ะนะครับวงเล็บโต๊ะนะครับนี่ครับ งดงามเหลือเกินนะครับพี่น้องครับนี่ครับคมทุกมิติเลยนะพี่น้อง สภาพ สวยงามมากนะครับ นี่ครับทรงหูเหรียญขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญ งดงามเหลือเกินนะฮะงดงามเหลือเกินนะครับ นี่ นี่คือทรงหูเหรียญตำหนิพิมพ์ทรงนะครับตรงนี้จะเป็นลักษณะรอยแบบนี้นะครับลักษณะรอยแบบนี้ นี่ ขอบปิ้นเป็นธรรมชาตินะพี่น้องครับ นี่ครับ สวยมากๆ งดงามมากนะครับเดิมๆเลยนะฮะพี่น้องเหรียญนี้ นี่ครับสร้างน้อยนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับที่ชอบศรัทธาอยากได้นะครับเหรียญรุ่นสองหลวงปู่โต๊ะนะครับ มูลค่ามากหลายเหลือเกินนะครับแต่ว่านำมาแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี เป็นของขวัญปีใหม่นะครับใครชอบใครศรัทธาก็ปิดก่อนได้ก่อนนะพี่น้องที่เคารพครับ